สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะติดตามบรรยากาศทางด้านเศรษฐกิจกันค่ะซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้กระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการภาษีเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณานะคะและนอกจากมาตรการช่วยเหลือภาคธุรกิจที่รัฐบาลทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังได้สั่งการให้หน่วยงานภาครัฐปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มมูลค่าการค้าทางด้านกระทรวงพาณิชย์จึงได้มีการปรับระบบการทำงานค่ะเน้นใช้เทคโนโลยีลดขั้นตอนการส่งออกให้เหลือเพียงแค่สี่วันจากเดิมใช้เวลานานถึงยี่สิบสี่วันค่ะ โดยนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ปรับปรุงกระบวนการทำงานเพื่อลดขั้นตอนให้ผู้ส่งออกในด้านต่างๆตามนโยบายรัฐบาลซึ่งสามารถช่วยลดเวลาด้านการส่งออกได้เร็วขึ้นกว่าเดิมร้อยละแปดสิบสามนับจากขั้นตอนเตรียมเอกสารประกอบการยื่นคำขอจนถึงขั้นตอนได้รับใบอนุญาตใบรับรองจากขั้นตอนทั้งหมดนะคะจากเดิมที่ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ วันจะเหลือเพียงแค่สี่วันและมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำลดลงมากกว่าร้อยละหกสิบในการทำธุรกรรมส่งออกในแต่ละครั้งทั้งนี้คาดว่าจะเริ่มใช้ขั้นตอนใหม่ดังกล่าวนี้นะคะตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปและจะเริ่มปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอีก สี่สิบห้า ฉบับซึ่งคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งการปรับการทำงานดังกล่าวทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะจากเดิมที่เอกชนต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นค่าเดินทางค่าจัดทำเอกสารค่าธรรมเนียมคำร้องใบอนุญาตรวมแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแต่หลังจากปรับปรุงขั้นตอนการทำงานเหลือเพียงแค่สี่วันทำให้ลดค่าใช้จ่ายเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นค่ะ ด้านกรมกรมการค้าต่างประเทศนะคะแนะแนะให้นักลงทุนไทยที่สนใจเข้าไปลงทุนในจีนศึกษากฎหมายและพฤติกรรมผู้บริโภคให้ชัดเจนขณะที่การค้าไทยจีนใน ห้า เดือนแรกมีมูลค่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ในงานสัมมนาเล็งจีนเดินหน้าผ่าแดนมังกรจัดโดยกรมการค้าต่างประเทศนางดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวแต่ว่าจีนยังเป็นตลาดใหญ่น่าลงทุนโดยสินค้าทุกกลุ่มสามารถเข้าไปลงทุนได้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยเตรียมความพร้อมปรับตัวให้ทันการค้ายุคใหม่จึงได้มีการระดมผู้เชี่ยวชาญทั้งการค้าการลงทุนและวัฒนธรรมจีนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดจีนในหลากหลายมิติเพื่อให้ผู้ที่สนใจที่จะไปประกอบธุรกิจหรือว่าขยายตลาดไปจีนนำไปใช้ได้จริง สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะเข้าไปลงทุนในจีนจำเป็นต้องเรียนรู้กฎหมายกฎระเบียบรวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคศึกษาการปรับปรุงนโยบายของรัฐบาลจีนให้ลึกซึ้งเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในการประกอบธุรกิจสำหรับการค้าระหว่างไทยจีนในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้นะคะมีมูลค่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐแม้ว่าจะลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหกเจ็ด แต่ว่าผู้ประกอบการไทยมีอัตราการใช้สิทธิพิเศษทางภาษีภายใต้ข้อตกลง เอฟ ที เอ อาเซียนจีนสูงถึงเกือบร้อยละแปดสิบโดยสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ยางธรรมชาติและมันสำปะหลังส่วนสินค้านำเข้าได้แก่โทรศัพท์และมอเตอร์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ ส่วนภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยซึ่งยังคงมีเงินทุนจากต่างประเทศไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะแสดงถึงความมั่นใจของนักลงทุนที่มีต่อประเทศไทยโดยนางเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยค่ะว่าจากการเดินทางไปรถโชว์ที่ประเทศสหรัฐอเมริการ่วมกับบริษัทจดทะเบียน สิบเอ็ด แห่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างชาติทั้งที่ลงทุนและไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นไทยซึ่งนักลงทุนได้สอบถามถึงสถานการณ์การเมืองไทยที่กำลังจะมีการลงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้สึกกังวล เพราะเชื่อว่าหลังการลงประชามติจะมีการเลือกตั้งในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ตามที่รัฐบาลวางโรดแมปไว้ ซึ่งนักลงทุนให้น้ำหนักสถานการณ์การเมืองหลังการเลือกตั้งมากกว่า โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครสสห้ามบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาคอร์รัปชันลงสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งจะทำให้การเมืองไทยมีคุณภาพและมีเสถียรภาพมากขึ้น นอกจากนี้นักลงทุนต่างชาติยังมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นไทยและภาพรวมเศรษฐกิจไทย แม้ว่าอัตราการขยายตัวจะไม่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ แต่ว่าเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวได้ต่อเนื่อง ขณะที่ทั่วโลกปรับตัวลดลง และภาพรวมบางอุตสาหกรรมปรับตัวดีขึ้น ทำให้ผลผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนดีขึ้นส่วนสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยยังมีเงินทุนไหลเข้าต่อเนื่องนะคะ โดยนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท และในสัปดาห์ที่ผ่านมาเงินทุนไหลเข้าอีก ห้าหมื่น ล้านบาท เป็นการตอกย้ำว่า นักลงทุนต่างชาติมั่นใจในเศรษฐกิจไทย และผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ยังคงเติบโตค่ะ ส่วนภาพรวมการลงทุนวันนี้ตลาดหุ้นไทยย่อตัวลงนะคะ แต่ว่ายังเคลื่อนไหวในแดนบวกได้ ส่วนการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นสหรัฐ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีปิดในแดนลบ หลังราคาน้ำมันดิบลดลงกว่าร้อยละสองจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะน้ำมันล้นตลาด ซึ่งก็ได้ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานลดลงไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ตลาดก็ค่อนข้างระมัดระวังการซื้อขายก่อนที่จะทราบผลการประชุม นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะมีขึ้นในคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยค่ะ หลังปิดตลาดไปเมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า จุด ไปปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดศูนย์หก จุด NASDAQ ขยับลง สองจุดห้าสาม จุด และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสี่แปด จุด ลดลงไป หกจุดห้าห้า จุด มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างค่ะ วันนี้มีทั้งบวกและลบโดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าร่วงลงไป สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง จุด เนื่องจากนักลงทุนเทขายหลังจากราคาน้ำมันปรับตัวลดลง ปิดภาคเช้าที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสองจุดแปดแปด จุด ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงบวกขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด จุด เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนขยับขึ้น สิบสามจุดหกเก้า จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยแม้ว่าวันนี้จะอ่อนแรงลงแต่ว่ายังคงรับอานิสงส์จากฟันโฟที่ไหลเข้าต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุด บวกขึ้นมาได้ สองจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทขณะที่ความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันยังอยู่ภายใต้แรงกดดันอุปทานที่ล้นตลาด หลังพบว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลงน้อยกว่าที่คาดหมายเอาไว้ ส่วนคลังเบนซินสำรองเพิ่มขึ้นทั้งที่อยู่ในฤดูการขับขี่ของสหรัฐ ซึ่งเป็นช่วงที่อุปสงค์พุ่งแตะระดับสูงสุด กดดันราคาที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สาม เดือนค่ะปิดไปเมื่อคืนนี้ราคาลดลงไป หนึ่งเหรียญหกเซนต์ปิดตลาดที่ระดับ สี่สิบสาม เหรียญสิบสาม เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป เก้าสิบเจ็ด เซนต์ปิดตลาดที่ระดับ สี่สิบสี่ เหรียญเจ็ดสิบสอง เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศค่ะ เช้านี้ราคาทองปรับขึ้นมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งราคาที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถ้วนค่ะ สถานการณ์ราคาน้ำมันที่ปรับลดลงแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเห็นผู้ค้าน้ำมันในบ้านเราในสัปดาห์นี้ปรับราคาลงอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณคุณจินตนานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะและ